嵐起こるスタジアムに同じ想い胸に抱きしめ戦う戦士どこまでも信じた道を走り続けろ。限りない過ちを打ち砕く、それが使命さ。その正義呼び覚ませ、命をかけて熱い風受け止めろ永遠リーガー。
Silver Castle พยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะกลับมาสู่สนามแข่งขันนัดชิงชนะเลิศกับ Dark Prince ความกล้าหาญและความมีน้ำใจนักกีฬาของพวกเขาก็ทำให้ฝ่าฟันอุปสรรคมาจนได้แต่องค์การดาร์กก็ยังต้องการทำลายกลุ่ม Silver Castle ตามคำสั่งของนายทุนใหญ่นั่นคือคิโรชิ แต่ทว่ามิตรภาพที่แน่นแฟ้นของ Silver Castle ทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะอุปสรรคได้ทุกอย่าง และค้นพบวิถีชีวิตใหม่ของพวกเขาเองในที่สุด เสนอตอนวิ่งตะลุยสู่สนามแข่งขัน
เฮ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะอย่าหนีนะ บอกให้หยุดเดี๋ยวนี้ไงเล่าปะท้อหยุด
หยุด เร็วเร็วเร็ว เอาไปทางโน้นแล้วเร็ว
จะหยุด เร็ว
ไหนจับให้ได้จับให้ได้
เข้า
เร็ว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 หายแวบไปทางโน้นละ
ดูดิ เจอปะ
ไม่เจอ
เฮ้ย
อ้าวอยู่โน้น
เอาแรงน้ำเลย
ไปแล้วแล้วตามไป
ไอ้พวกนี้ไวจริงๆเลยเนี่ยแม่ฮะหยุดนะ
เลี้ยว
หยุด
บอกให้หยุด เออ
เฮ้ยให้ออกแรงอยู่เรื่อยใช่อ้าวหายแวบ
ทำไมมันไวอย่างนี้นะ
ไม่รู้สิไป
ไปละ โอ้ย ถอย เอ้ย เยอะ เกยเย้ย
อืม
ไม่ไหวเลยนะแอบเข้ามาในกองถ่ายแบบนี้ได้ไงกันเนี่ย
ก็พวกเราต้องมาเชียร์ทีมซิลเวอร์แคสเซิลที่เมืองคิงเล่นี่นะปล่อยพวกเราไปก่อนดีกว่านะ
Silver Castle เหรอ พวกเธอเป็นแฟนของ Silver Castle เหรอเนี่ย
ฮะ
นะ
เซกันเซกันนี่นะตัวจริงด้วยล่ะ
ก็ตัวจริงไงสิเอาไปได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนสิ
คือเซกัน
ตอนนี้มีข่าวของทีม Silver Castle พอดีเลยมาดูไหมล่ะ
ที่สนามบินแห่งนี้ยังไม่มีวี่แววของเครื่องบินที่บรรทุกทีม Silver Castle มาเลยนะคะแล้วก็ยังไม่มีการติดต่อจากยานของทีม Silver Castle อีกด้วยค่ะหมายกำหนดการของการแข่งขันก็จะเริ่มแข่งกันตอนสี่โมงเย็นของวันพรุ่งนี้นะคะแต่ถ้าหากว่าทีม Silver Castle มาไม่ทันเวลาเริ่มแข่งแล้วแล้วก็ทีม Dark Prince ก็จะได้เป็นแชมป์สมัยต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โถเอ้ยคุณมิงวันนี้เจ้าขาได้โปรดกลับมาหาเราเถอะเจ้าค่ะ อะไรกันเนี่ย
เนื่องจากวันนี้มีลมกรรโชกแรงจึงของงดเที่ยวบินทั้งหมดค่ะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ
เอาแล้วพยากรณ์อากาศแจ้งมาว่ามีลมแรงต่อไปเรื่อยๆนะครับ
ช่วยไม่ได้นี่นะก็ที่นี่มันเมืองแห่งลม
หัวหน้าครับมีเครื่องบินติดต่อขออนุญาตร่อนลงครับหัวหน้าครับ
ให้เขากลับไปซะวันนี้ร่อนลงไม่ได้หรอก
ผมบอกเขาหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ยอมฟังเลยนะครับ
เอ๊ะพวกไหนกันนะฮะดื้อจัง
เขาบอกว่าทีม Silver Castle ครับ
ว่าไงนะ
นี่คือเครื่องบรรทุกทีม Silver Castle ขออนุญาตร่อนลงเดี๋ยวนี้
เราอนุญาตให้ร่อนลงไม่ได้ดอก
แต่ถึงยังไงเราก็ต้องร่อนลงที่นี่ให้ได้
ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ยังไงล่ะตอนนี้ข้างล่างลมกระโชกแรงมากเอาเครื่องลงไม่ได้
ขอโทษทีนะเราไม่มีเวลาแล้วจะต้องร่อนลงเดี๋ยวนี้ช่วยเคลียร์ให้หน่อยก็แล้วกันเรียน
หยุดนะ
ไม่เป็นไรแน่หรอ
มันต้องเสียกันอีกแล้วแล้วเนี่ยฮะ
แบบนี้คงไต่ระดับไม่ได้แล้วล่ะ ต้องร่อนลงกันตรงๆไปเลยก็แล้วกันระวังหน่อยนะ
โค้ชหลบไปก่อนเถอะครับให้จีแซดเขาจัดการดีกว่า
ตกลง
พยายามหน่อยนะ
ไม่เป็นไรหรอก จีแซดมืออาชีพนะ โอ้ยเตรียมสนามให้พร้อมด้วยอะไรที่เสี่ยงอันตรายเอาออกไปให้หมดเลยนะ
เฮ้ย Silver Castle เหรอ
ไม่ตายเหรอเนี่ย
โอ้ย
แล้วจะลงได้ไหมเนี่ย
กำลังจะลงมาเลย
เห็นแล้ว
โอ้ยรีบๆหน่อยนะ
รีบ
ๆโอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้ยจริงๆด้วย จะลงได้ไหมเนี่ยฮะ
ไม่รู้
ฉันไม่ได้ใช่คน
มาลองลุ้นกันหน่อย
ปลอดภัยนะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะท่านผู้ชมทีม Silver Castle ที่หายสาบสูญไปหลายวันได้เดินทางกลับมาอย่างปาฏิหาริย์แล้วนะคะแต่ว่าลมแรงแบบนี้จะนำเครื่องร่อนลงอย่างปลอดภัยได้หรือเปล่าเนี่ย
ทุกคนเตรียมพร้อมเรากำลังจะร่อนลง ลมพัดทิศตรงข้ามถ้าเร่งเครื่องก็พอจะไปได้ แย่แล้วเพิ่มระดับสาม เพิ่มความเร็ว เก้าสิบสองจุดห้า เปิดใบพัดให้หมด
ตกลง
เพิ่มแรงดันรักษาระดับจนถึงห้า
ได้เลย ไม่ไหวแล้ว รักษาระดับไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไร ไปถ้าอย่างนี้ละ
หลบแล้วแล้วนักข่าวคุณนักข่าวหลบ
หลบหลบหลบ ทุกคนหลบออกไปให้หมดก่อนเร็ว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 
ฮะ หยุดแล้วล่ะค่ะรอดน้องได้สำเร็จจริงๆด้วยสิซิลเวอร์แคสเซิลรอดตายละปาฏิหาริย์
หยุดแล้วเหรอ
เฮ้ยเกือบหัวใจวาย
ขอบใจมากนะจีแซดนายช่วยพวกเราไว้แท้ๆเลย ฉันคำนวณแรงลมนะผิดไปหน่อยนะขอโทษด้วย ที่จริงฉันต้องคำนวณได้อย่างไม่ผิดพลาดเลย
ลมมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแบบนี้แหละจะไปคำนวณเป๊ะๆได้ยังไงกันล่ะแค่เราลงพื้นอย่างปลอดภัยแล้วก็ดีใจแล้วล่ะนะ
ขอบใจมากเลยนะจีซัด
คุณมาร์ควินนี่ค่ะ ปลอดภัยดีใช่ไหมคะ
ก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับ
ลงมาแล้ว
มาแล้ว
ขวัญใจ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ
เออขอโทษนะครับพวกเราจะต้องรีบไปที่สนามแข่งให้เร็วที่สุดครับ
สนามแข่งโอ้จริงด้วยสิคะการแข่งขันแหมมีความตั้งใจกันจริงๆเลยนะคะเนี่ยทีมซิลเวอร์แคสเซิลไม่เคยทำให้ใครผิดหวังเลยพอมาถึงปุ๊บก็เรียกร้องจะไปที่สนามแข่งกันเลยนะคะท่านผู้ชม
แข่งขันอะไรกันล่ะจะบ้าหรือไง
เออนายช่างใหญ่
ว้ายคุณมาร์ควินดี้ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
นี่อยู่ช่องไหน
ใครบอกแล้วว่าไม่เป็นไรกันล่ะปะทอย
เออค่ะ
ดูสภาพตัวเองให้ดีซะก่อนสิสภาพแบบนี้นะนะจะไปแข่งขันอะไรกับใครที่ไหนได้
นายช่าง
ถ้าซ่อมสักนิดก็คงจะหายนะครับ
แล้วมันมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ไหนกันเรา อีกสองชั่วโมงก็ถึงเวลาการแข่งขันแล้วล่ะนะถ้าเราไปถึงสนามแข่งก็มีเครื่องซ่อมเยอะแยะนี่นะเฮ้ยต่อให้มีเครื่องซ่อมยังไงก็เถอะ แล้วพวกแกคิดว่าต้องใช้เวลาสักกี่ชั่วโมงกันล่ะเพื่อจะซ่อมแกทุกคนน่ะ ขอโทษนะครับ
นี่แมคเกล
อะไรอีกล่ะ
เราก็มาถึงที่นี่กันแล้วนี่นะ ยังไงก็พยายามทำเท่าที่จะทำได้ให้ดีที่สุดไม่ดีกว่า
ทำเท่าที่จะทำได้อย่างนั้นเหรอ
ได้โปรดเถอะครับนายช่าง
ขอร้องแล้วครับ
ให้เราแข่งเถอะครับ ได้โปรดเถอะครับไอ้ตายเสียพวกแกได้มาแต่ใจชะมัดเลยนะเนี่ยฮะเอ่อคือตอนนี้เอาไปให้ถึงสนามแข่งให้ได้ก่อนกันแล้วกันนะรถอยู่ไหนเนี่ยฮะ อ้าวอะไรกัน ฉันถามว่ารถรถอยู่ไหนฮะ
เอ๊ะก็เราจองรถเอาไว้แล้วนี่นา
เออคือว่าที่จริงพวกคุณจะต้องมาถึงเมื่อสามวันที่แล้วนะคะเขาก็เลยยกเลิกไปซะแล้วล่ะค่ะ
โอ้ งั้นเหรอ แย่จังเลยนะ
เออโค้ชครับ
หืม
เราขอยืมนั่นมาใช้ก็ได้นี่ครับ
หืม นั่นน่ะเหรอ
ขับไปช้ากว่านี้หน่อยไม่ได้ง่ายฮะ
รถเนี่ยมันเร่งได้เร็วทันใจดีจังเลยนะ
ทีมซิลเวอร์แคสเซิลขอยืมรถบรรทุกสินค้าของสนามบินมุ่งหน้าไปยังสนามแข่งขันฟุตบอลคิงเล่ทันทีเลยนะคะท่านผู้ชม
ว่าไงนะ พวกมันยังจะแข่งอีกอย่างนั้นเหรอครับ ขวางมันให้ได้ ถ้ามันลงแข่งไม่ได้เราก็ชนะโดยไม่ต้องเหนื่อยครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะ
ตรงไปตามถนนนี่อีกยี่สิบกิโลก็ถึงแล้วล่ะค่ะ
ยี่สิบว้าย
อะไรกันอีกล่ะ
โอ้ยรถติดยาวเหยียดจากกรุงเทพเลยนะเนี่ย
อะไรกันเนี่ยขนาดชนบทแบบนี้ยังมีจราจรติดขัดเหมือนเมืองหลวงด้วยเหรอ
อีกสามชั่วโมง อาจจะไม่ทันก็ได้
แบบนี้สงสัยว่าไม่ต้องไปกันแล้วละมั้ง
จะไปไหนกันนะฮะ
เราจะล่วงหน้าไปก่อนครับ
ว่าไงนะ
จะเดินไปกันเลยเหรอเนี่ย
จะให้เรารออยู่เฉยๆแบบนี้ได้ยังไงล่ะครับ
ผมก็เหมือนกันน่ะถ้าต้องแพ้โดยที่ไม่ได้สู้แบบนี้คงนอนไม่หลับแน่ๆเลยทีเดียวอ่ะใช่ใช่พวกแกได้บ้าที่สุดเลยที่จะเราแข่งทั้งที่ยังไม่ได้ซ้อมอย่างนั้นแหละฮะ
แต่ว่าเรายังมีพลังงานเหลืออยู่พอไม่ใช่เหรอครับ
ให้พวกเราไปเถอะครับ งั้นก็ตามใจแกสิฉันไม่รู้ด้วยนะ
ขอโทษด้วยนะครับ
โอ้มาแล้วนู่นนู่นนู่น
ว้าย ทีมซิลเวอร์แคสเซิลเริ่มออกวิ่งไปแล้วนะคะอ้าวหมูทำอะไรอยู่รีบตามไปสิยะ
โอเค
ยาฮ
ทุกคู น
เฮ้ย
ยาย มาแล้ว
โรจี้มานี่ได้ยังไงกันนะฮะ
ไง
เก่งไหมล่ะ
แต่ว่ามีคนเขาอยากจะเจอพี่ลูลี่ด้วยนะจะบอกให้
คนอยากจะเจอเหรอ
เอ้ยเร็วเข้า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 
เร็วแล้วนะยังไงก็ถ่ายตอนค่ำอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงเรามาถอย
กองถ่ายทำภาพยนตร์เหรอเนี่ยฮะ
เป็นหนังแนวไหนอ่ะ
มีสร้างวิหารโรมันโบราณแล้วก็ยังมีมังกรออกมาด้วย
นึกอยู่แล้วเชียว
อุ้ย
ทางนี้ครับ
ยินดีต้อนรับทีมซิลเวอร์แคสเซิลทุกคนนะครับ
ฮะ
ผมรออยู่ตั้งนานแล้วล่ะครับ
อุ้ยตัวจริงเหรอเนี่ย
อ๋อคุณคือคุณลูลี่กินโจผู้จัดการทีมใช่ไหมครับ
เอ๊ะค่ะ
เออขอโทษนะครับแล้วคุณเป็นใครไม่ทราบ
ยินดีครับ
โถ่ไม่รู้เรื่องเลยคุณเซกันดาราผู้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกตอนนี้ยังไงเล่าเชย
อ๋อ มิน่าล่ะ รู้แล้วว่าตัวต้นเหตุที่ทำให้รถติดในชนบทคือใคร
สวัสดีจ้าหนูหนู
ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามโมงเลยนะคะท่านผู้ชมเหล่านักกีฬาทีมซิลเวอร์แคสเซิลก็จะไปทันเวลาการแข่งขันหรือไม่รอดูต่อไปนะคะ
มันยังไงกันเนี่ย ร่างกายมันร้อนไปหมดเลย
พลังงานเราก็ยังเหลือเยอะเลยแต่ทำไมทำไมถึง ทำไมเป็นแบบนี้
อ๋อฉันก็เหมือนกันนะเนี่ยฮะ
อ๋อ โอ้ ไม่นะ
เป็นไรไปหรือเปล่าพวกเราปะโถ่ไอ้มันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยให้ตายสิ
สงสัยเป็นเพราะที่สู้กันจนล้าแน่ๆเลย ใช่แล้ว
เออทุกคนเป็นอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สบายมากนะ เราต้องไปที่สนามแข่งให้ได้
เราทนหน่อยบูราเมอร์
ยังไหวนะ
เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าจำเป็นต้องซ้อมนะ
เออในช่างใหญ่
ถึงพวกแกจะมีความสามารถสักแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าไม่ซ้อมบำรุงอะไรสักก่อนแล้วก็พวกแกก็ทำอะไรไม่ได้โดยเฉพาะร่างกายของแกในตอนนี้สู้กันมันจะโทรมไปหมดแล้วสภาพแบบนี้ยังคิดจะไปสู้กับพวกนั้นอีกอย่างนั้นนะคิดว่าไหวนะถ้า คิดจะสู้อีกแล้วก็มันต้องสู้ในสภาพที่พร้อมเต็มที่สิการต่อสู้มันถึงจะมีค่าฮะว่าไงตัดสินใจว่าไงนะ
ขอโทษครับนายช่างใหญ่
เจ้าหงอยจะมาพูดขอโทษอะไรกันตรงนี้ให้ไปถึงสนามแข่งซะก่อนสิลุกขึ้น ถ้าถึงสนามแข่งแล้วซ่อมกันยังไงก็ทำได้นี่นะ รีบไปสิมัวชักช้าอยู่ทำไมเล่า
จริงเหรอคะเนี่ย
ครับผมจะให้ยืมเฮลิคอปเตอร์ก็แล้วกันนะครับเป็นเพราะผมแท้ๆที่ทำให้พวกคุณต้องเสียเวลาแบบนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ใช่ย เฮ้ พวกเรา พวกเรา
ฮะ
ฮะ
เออ ห้องเนี้นะ ห้องซ่อมบำรุงของพวกเราอ่ะ
แย่ชะมัดไม่มีอะไรเลยนี่นา
คงเป็นฝีมือพวกต่อต้านทีมซิลเวอร์แคสเซิลแน่ๆเลย
ฮิโรชิ หน่อยเนี่ยอุตส่าห์มาจะถึงนี่แล้วต้องถอนตัวเหรอ
เจ้าพวกดาร์ก
วินดี้
ฮะวินดี้
พวกเราไม่ยอมแพ้หรอกนะ จะปล่อยให้พวกดาร์กมันทำตามใจทุกอย่างได้ยังไงกัน
ฉันก็จะไม่ยอมแพ้ทั้งๆที่ยังไม่ได้แข่งหรอก
ริวเคน
จริงด้วยนะไหนๆก็มาถึงนี่แล้วสู้ให้มันสุดๆไปเลย
ไม่ได้นะพวกแกนะ จะบ้ากันไปถึงไหนอะเนี่ยฮะ สภาพร่างกายแบบนี้ถ้าลงแข่งขันแล้วก็อาจจะแข่งกับใครไม่ได้อีกไปตลอดชีวิตเลยอะรู้ไหม
แต่ช่างใหญ่ครับ ร่างกายของพวกเราพวกเราย่อมรู้ดีที่สุดครับ
มันก็ถูกกันนะพวกแกต้องรู้ดีอยู่แล้วว่าสภาพร่างกายของแกตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างฮะ
ทุกคนฟังก่อนนะ การแข่งขันครั้งนี้ซิลเวอร์แคสเซิลจะสละสิทธิ์
ผู้จัดการผู้จัดการ
ฮะ ผู้จัดการ
ผู้จัดการ
ทำไมครับ
ไม่นะ
นั่นนะสิ ฮะ
ก็
ก็ ก็ทุกคนพยายามกันเต็มที่สุดความสามารถแล้วนี่เราพยายามต่อสู้มาจนถึงวันนี้แล้วต่อจากนี้ไปเราก็ยังต้องพยายามกันต่อไปอีกนี่นาไม่จริงหรือไงล่ะถ้าเราจะต้องมาบาดเจ็บแล้วก็เสียหายจนอาจจะแข่งไม่ได้อีกต่อไปแบบนี้สู้ปล่อยให้พวกดาร์กชนะไปเลยไม่ดีกว่าเหรอ เชื่อสิไม่นานหรอกเพราะเราจะต้องเป็นผู้ชนะอย่างแท้จริง คอยดูสิ
ผู้จัดการ
เฮ้ย เดี๋ยวยังไม่แข่งเบาๆ
ขอโทษที่ทำให้รอนานนะครับท่านผู้ชมแฟนฟุตบอลร้อยล้านคนดูการถ่ายทอดนะครับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศในวันนี้เป็นการแข่งขันระหว่างซิลเวอร์แคสเซิลกับดาร์คปรินซ์ซึ่งเป็นแชมป์เก่าและวันนี้ก็มีลมแรงมาก ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงเวลาเริ่มการแข่งขันแล้วทีมดาร์คปรินซ์มาพร้อมแล้วส่วนทีมซิลเวอร์แคสเซิลยังไม่เห็นแม้แต่เงา
นักกีฬาทีมซิลเวอร์คาสเซิลสงสัยจะถอนตัวเพราะสภาพไม่พร้อมการแข่งขันนะครับแบบนี้มันน่าขายหน้าจริงๆต้องแพ้ทั้งๆที่ยังไม่ได้สู้เลยนะครับท่านผู้ชมครับรับรอง
อุ้ย
เออ
อะไร
อะไรนะฮะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นทีมซิลเวอร์แคสเซิลมากันแล้วครับท่านผู้ชม
มากที่สุดเลยมาครบสิบเอ็ดคนเลยแล้วเนี่ยนี่มันเฮ้ยมันซ่อมแซมกันทันได้ยังไงโทรมขนาดนั้นเหลือเชื่อ
คุณเซกันทำไม
แค่นี้เองเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นแหละครับ แต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วง
ทีมซิลเวอร์แคสเซิลเข้าไปประจำที่ในสนามแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ยังมีแค่เก้าคนเท่านั้นนะครับอุ้ยออกมาแล้วครับท่านผู้ชม แมกนัมเอสกับริวเคนตามออกมาแล้ว
โอ้เอ้ยสภาพแบบนี้ยังคิดจะสู้อีกอย่างนั้นเหรอ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเคน
สบายมากนะ ฉันจะทนจนกว่าคนอื่นจะซ่อมเสร็จได้อยู่แล้วนี่นะ เฮ้ย เอาแผ่นปิดน้ำมันที่ออกให้ทีสิ
โอเค
นี่เธอช่วยเอาน้ำมันมาให้เขาดื่มหน่อยนะ เอาครีมเบอร์สองให้ทีสิ
ได้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เร็วหน่อยสินะ
เรียบร้อยแล้วรีบมาที่สนามเลยนะที่เหลือฉันจัดการเองไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ค่ะ
หัวมันมันครับหัวมันมัน
ลมชักจะแรงขึ้นอีกแล้วสิเนี่ย ซิลเวอร์แคสเซิล รวมพลังของทุกคนเอาไว้ด้วยกันแล้วก็สู้อย่างขาวสะอาดมาตลอด เราต้องชนะการแข่งขันครั้งนี้แน่นอน จะต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าทางที่ทีมซิลเวอร์แคสเซิลเลือกเดินเป็นหนทางแห่งนักกีฬาที่แท้จริง
เอาละครับการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศจะเริ่มแล้วนะบัดนี้
とても綺麗な星夜、光の束さえも気づこうとしない君たちに本当の夢伝えたい。この星がなくしかけてる優しさ探そうよ。君たちのハートで感じてほしいの。だから見上げてごらんよプラネット、寄り添う星空プラネット、夢を注いでくれるよ。